อุ้ยหายแล้วมันมืด อุ้ยชันนะอุ้ยชันมาก เฮ้ยหายละ Cultural Museum Reserve พิพิธภัณฑ์แบบเปิดจริงๆ stone carving นี่คือ 3,000 ปีเลยนะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ถึงที่ 7 ก่อนคริสตกาลนะระวังนะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบอยอย่าเหยียบนะเหม็นไต เราไม่ได้คาดคิดเลยนะว่าเราจะมาเจอแบบภาพวาดสมัยโบราณขนาดนี้หินเนี่ยคือหินก็เรียกว่าหิน7กระทิงคือนับยังไงให้ได้7อันนี้ก็คือไปนับเอาเอง ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เรามาถึงกรุงบิสเคกประเทศคีร์กีซละต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาชื่อคีร์กิสถานนะแต่หลังๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าคีร์กีซแทนละก็สั้นๆแล้วกันไม่มีคำว่าสถานอันนี้ก็เป็นทริปหนึ่งในทริปเอเชียกลางของเราแล้วกันมาหลายสถานแล้วเนี่ยอุซเบกิสถานคาซัคสถานเติร์กเมนิสถานยังไม่ได้ไปทาจิกสถานยังไม่ได้ไปทริปนี้ก็เลยมาที่คีร์กีซ ต้องบอกว่าทุลักทุเลเป็นอย่างมากเมื่อเช้านี้กว่าจะมาได้ตม.เกือบไม่ให้ออกนอกประเทศ <laughs> แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณสายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์ที่พาเรามาอย่างปลอดภัยจริงๆแล้วบรรยากาศข้างบนเนี่ยก็ดีอยู่นะเพราะว่ามองเห็นภูเขาแบบสวยอ่ะไม่รู้ได้ดูเปล่ายุ้ยได้ดูเปล่าหลับแน่เลยมันแบบคือเป็นเหมือนแบบเหมือนภาพวาดเลยอะภูเขาอ่ะ ใช่ใช่มีน้ำแข็งด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอุซเบย์บรรยากาศเนี่ยไม่ได้แตกต่างเลย ภูเขาสูงภูเขาสูง
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
โอ้โหเทือกเขา ภูเขาสวย อีกนานแค่ไหนถึงจะถึงในเมืองเนี่ย เข้ามาถึงในเมืองแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูระยะทางเหมือนกันนะประมาณ15 นาทีได้มั้ง เขาก็จะพาไปแลกเงินก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าแลกสนามบินอะเรทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ให้มาแลกในเมืองดีกว่าเราก็เลยต้องเชื่อเขาปั๊มน้ำมันนะก็เป็นของ Gazprom อู้นี่ไงบริษัทเนี่ย Gazprom อู้นี่ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียอันดับหนึ่งของรัสเซียก็มีเครือข่ายอยู่ประเทศแถวนี้เยอะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองบิสเคกประเทศเคอร์กิสถานหรือคีร์กิสถานนี่แหละก็เห็นเขาก็เรียกชื่อประเทศเขาว่าเคอร์กิสถานนะก็ไม่รู้ว่าเคอร์กิสหรือว่าคีร์กิสกันแน่ก็เอาเป็นว่าเรียกตามที่ต้องการแล้วกัน ตอนนี้เราก็เดินมาหาร้านอาหารที่ชื่อว่าบูคาราบูคาราเป็นเมืองในอุซเบกิสถานซึ่งเขาก็เอามาตั้งเป็นชื่อร้านอาหารเดียวกันนะบูคารานะคิดว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศในเมือง บ้านเรือนนู่นนี่นั่น ก็ยังมีสิ่งก่อสร้างอะไรอีกค่อนข้างต้องใช้เวลาพอสมควรสำหรับสิ่งก่อสร้าง ยังแบบว่าอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ก็จะมีเขตเมืองใหม่ที่เป็นเขตที่พัก residential area ก็อยู่ใกล้กับทำเนียบประธานาธิบดี สังเกตโรงแรมเนี่ยโรงแรมดีๆที่แบบว่าสวยๆเลยนะตะกี้ดูจาก booking.com ดูจากอะไรที่เราอยากจะพักเนี่ยตอนแรกเราก็หาก็มีโรงแรมเชอราตันมีโนโวเทลมีไฮเอ็ดก็มีน้อยโรงแรมมีไม่กี่โรงแรมเองอะสกูตเตอร์มาแล้วจ้า รถที่นี่ก็ยังเป็นรถญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะ มีรถจีนแทรกเข้ามาบ้างแล้ว เช่น BYD เช่นลี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มมี เราเดินถูกที่ถูกทางหรือเปล่าวะ Are you sure? อ่ะ นี่ไงไปกับเขาดีกว่า ในที่สุดเราก็เดินมาถึงร้านบูคาร่าแล้ว เออ ดูดีอยู่นะ
นี่ไงเขามีสัญญาณไฟอยู่
เออ ดูดีอยู่เนี่ย บูคาร่าเนี่ย บูคาร่า
นี่เขียวแล้ว
อ้าว เขียวละ
ไปเลยไหม
เดี๋ยวนี่คันนี้ไปก่อน
รถพยาบาลอ่ะ
Ambulance ป่ะ
ไม่ได้
โอ้โห พอดีเลย จังหวะเหมาะเหลือเกิน บูคาร่า ไกด์แนะนำให้เรามากินร้านนี้ อ่ะ ไป เบิร์ดอุ้ย ร้านก็ใหญ่นะ
ค่ะ
อ้าว เบิร์ดไปไหนแล้วล่ะ มาถึงร้านบูคาร่าละ ก็สั่งอาหารไปละ ก็สั่งไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าราคาแพงไง เนี่ย pilaf สำหรับกี่คนเนี่ย 6,500 อ่ะ 6,500 5 กิโล ตาย ไปทั้งหมดอ่ะ 5 กิโลแน่เลยพี่ว่านะ อันนี้ชุดไก่ 3,300 ไก่ 3 กิโล โอ้พระเจ้าช่วย มันจะกินไหวได้ไง คนละ 250 กรัม 300 กรัมนี่ก็เยอะแล้วนะ อันนี้เป็นสลัด ก็มีผักหลายๆชนิดนะ ก็มีบีทรูทเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าไม่ได้มีบีทรูทเยอะ แล้วก็มีสมซ่า สมซ่าก็เป็นสมซ่าผักเหมือนกัน ดำเนินการได้
โอ้
crunchy มาก สมซ่าผัก โอ้ ผักเต็มเลย
โอ้
โอ้ยควัน
โอ้
ควัน
ดูข้างนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่าข้างในแบบจะร้อนนะเนี่ย
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยดูดิ อันนี้ 450 เลยนะ ขอบอก
450 บาทเลย เป็นบาทด้วยนะ
ใช่ เป็นบาทนะ เดี๋ยวลองชิมดูอ่ะ
อาจจะเป็นข้าวหอมมะลิ
เย้ย
แบบหุงแฉะ
เหมือนข้าวสวยเลย
หุงไม่สุกมากกว่าไม่ใช่หุงแฉะแล้ว
เนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่เห็นเรารอนานเราก็เลยแบบเออเอาวะ เขาไม่รู้หรอก
เอ้ยมีข้าวเปลือกติดมาด้วย ข้าวเปลือก
อุ้ย เปลือก
เปลือกข้าว
ออร์แกนิกออร์แกนิก
โอเค วันนี้คือวันที่ 3 ละ เราก็เดินทางออกจากเมืองบิสเคกมาประมาณ 70 กิโล ก็มาถึงจุดเที่ยวชมจุดแรกซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นมรดกโลกเนาะ ที่นี่เนี่ยสร้างมาพันกว่าปีแล้วคือศตวรรษที่ 19 คิดว่าน่าจะออกเสียงได้ถูกนะ คือบูรณาทาวเวอร์ เดี๋ยวเราก็รอไกด์นิดนึง รอไกด์ไปฉี่นิดนึง ก็มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควรนะ ถึงจะไม่เยอะไม่เยอะเท่าประเทศอื่นหรอก เพราะว่าประเทศนี้คนมาน้อย นี่ตั้งแต่มายังไม่เห็นคนไทยเลยเนาะ อย่าว่าแต่มายังไม่เห็นคนไทยเลยไกด์เราอ่ะเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นคนไทยกลุ่มแรกเลยสำหรับเขาอ่ะ คือก็จะมีคนมาเลคนสิงคโปร์คนฮ่องกง คนไทยไม่เคยมี ก็มีประเทศอื่นอ่ะ น้ำใสมาก น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา อุ้ย อ๋อ นี่ไง tower อุ้ยเหมือนที่อุซเบกิสถานเลยอะ อากาศก็ถ้าไม่มีลมเนี่ยก็เรียกว่าร้อนพอสมควรนะ ไกด์ก็บอกเราแล้วนะว่าไอ้หอคอยเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ในเมืองเล็กๆ ตอนนี้คือศตวรรษที่ 9 ศตวรรษที่ 10 เลยอะคือมันเป็นพันปีเลยนะที่เนี่ย จริงๆมันคือมินาเรตคือแต่ก่อนนะคือมัสยิดอยู่ที่นี่ คือส่วนหนึ่งของมัสยิดก็คือมันหายไปหมดแล้ว เพราะมันโดนทำลายไปด้วยเวลา พอเป็นมินาเรตก็คือเป็นหอคอยประกาศให้คนมาสวดมนต์แล้วก็หอคอยที่เขาจุดไฟไว้ด้านบนสุด เพื่อที่จะนำทางให้กับคนที่มาค้าขายในเส้นทางสายใหม่ เดี๋ยวเราขึ้นไป โอ้ ก็มีนักท่องเที่ยวฝรั่งมังคุดมาอยู่นะ โอ้ ลมแรง โอ้ โอเค เขาบอกว่าให้รอก่อนเพราะว่าจะมีคนเดินลงมาทางมันแคบไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะขึ้นไปดีหรือเปล่า ทางมันแคบมาก หนาวเว้ยเฮ้ย พอลมมันพัดอะมันก็หนาวเหมือนกันนะ ดูดิ มีแต่เทือกเขา เทือกเขาเสร็จแล้วแต่บนภูเขาก็มีหิมะอยู่ เที่ยวต้องทนจริงๆเลย สมกับสโลแกนของ ช่องเรา อุ้ยหนาว สวยชันอ่ะ อุ้ยหายแล้วมันมืดชันอุ้ยชันนะอุ้ยชันมาก เฮ้ยหายละตอนลงไงวะเนี่ย ใช้มือจับไม่ได้เลย เฮ้ย ตาย ต้องเรียกคลานขึ้นละ แสงมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวปิดมือถือก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทางลงเล็กมาก หัวใจเต้นตุ๊บๆๆเลยอะ โอเคปิดก่อนนะ น่ากลัว โอ้โห ลงมาได้ละทางแคบมากเล็กแล้วก็ชัน น่ากลัวพอสมควรเลยทีเดียวก็วันนี้ก็คนน้อยเลยนะถ้าวันไหนคนเยอะทำยังไงวะเนี่ย สงสัยต้องมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงละที่นี่กินอาณาบริเวณเยอะพอสมควรที่มองเห็นด้านหน้าที่เป็นเส้นตรงอันนั้นนะก็คือแบบเป็นแนวกำแพงเมืองแต่ก่อนเนาะก็เป็น fortress หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็น palace ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้คือมันเป็นเนินเฉยๆซึ่งเขาคาดว่าข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีแบบเศษกำแพงเมืองอยู่ตอนนี้ก็เป็นแค่เนินทรายเฉยๆแล้วก็ที่ต่อไปก็คือเป็นหลุมศพข้อมูลที่ได้น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าพวกหินพวกนี้เนี่ยเป็นการแสดงถึงหลุมศพตรงไหนมีหินก็คือตรงนั้นเป็นหลุมศพแต่หลุมศพเนี่ยเป็นความเชื่อก่อนที่อิสลามจะเข้ามาที่นี่เพราะอิสลามเข้ามาที่นี่ในศตวรรษที่ 9 ที่ 10 แต่อันนี้คือมีมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากอิสลามเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใช้เขาก็เป็นสิ่งต้องห้ามแต่นี้ก็ยังมีอยู่ให้เราเห็นด้านหน้าของหลุมศพเนี่ยจะเห็นว่าจะมีการสลักคัมภีร์ไม่ใช่สลักคัมภีร์หรอกคือเป็นคำเขียนภาษาอาหรับิก แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก่อนที่เป็นความเชื่อของคนที่นี่ก่อนที่ศาสนาอิสลามจะเข้ามา อันนี้แต่ก่อนก่อนบูรณะและอันนี้คือบูรณะในปี 1930 อันนี้คือภาพ conceptual model นะก็คือโมเดลแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ก็จะมีทางจากมัสยิดเนี่ยก็เป็นชั้น2ขึ้นเข้าไปแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหลังคาด้วยมีหลังคาด้วยก็คืออย่างที่บอกไปเป็นหลังคาจริงๆก็คือมินาเรตนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งของที่ขุดพบแถวนี้เนี่ยไม่รู้ปลงรูปปลาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เครื่องปั้นดินเผาอันนี้ก็เป็นรูปสมัยก่อนเนาะ ศาสนาพุทธก็คือเหมือนที่เราไปที่อุซเบย์ศาสนาพุทธก็เข้ามาทางเทือกเขาวันนั้นใช่ไหมจำไม่ได้แล้วเทือกเขาอะไรต้องไปดูคลิปเราเองเนาะก็คือมาถึงบริเวณนี้ด้วยศตวรรษที่7ถึงศตวรรษที่9ศาสนาพุทธเคยมาที่นี่
นี่คืออะไร
รูปดอกบัวไงเหมือนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่อุซเบย์ไงเมืองแตแมสอะแล้วก็อันนี้เป็นที่เอา skeleton ก็คือกระดูกของลัทธิโซโรสเตรียนซึ่งลัทธิโซโรสเตรียนเนี่ยเป็นบูชาไฟมีก่อนทุกศาสนาในโลกนี้เขาก็จะแบบเอากระดูกมาไว้ในนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยไกด์บางคนก็จะบอกว่าอย่างในอุซเบย์เองเนี่ยเขาก็จะเอาร่างเราเนี่ยไปให้อีแร้งกินก่อนแล้วเหลือจะกระดูกก็มาก็มาใส่ในนี้ Cultural Museum Reserve พิพิธภัณฑ์แบบเปิดจริงๆไกด์ถ่ายรูปใหญ่เลย เอ้าใจกล้ามาถึงนี่เลยเหรอใจกล้าก็รัฐบาลญี่ปุ่นไงที่ให้เงินทุนสร้างกับประเทศอุ๊ย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ย กองทุนเงินของรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อช่วยเหลือประเทศต่างๆใจกล้า Japan International Cooperation Agency ก็ใจกล้าจริงๆนั่นแหละ <laughs> เอาตังค์ให้เขากู้ยืมดอกเบี้ยต่ำรัฐบาลไทยก็กู้ยืมด้วยสร้างรถไฟฟ้าสายแรกมั้ง อุ้ยทิวทัศน์สวยมากบอกเลยและที่สำคัญก็คือด้านล่างเป็นทะเลสาบอันสวยงามนี่ดูดิใหญ่โตมากอะทะเลสาบอะ แถวนี้เป็นเมืองแห่งรีสอร์ทเมืองตากอากาศเนาะสมัยก่อนสมัยสหภาพโซเวียตก็จนถึงปัจจุบันนั่นแหละ โอ้โห stone carving นี่คือ 3,000 ปีเลยนะตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ถึงที่ 7 ก่อนคริสตกาลนะ before Christ คือ BC ไง
ไอหินก้อนนี้อะครับ
ไม่ใช่ after Christ ใช่ถ้า after Christ นี่ก็คือ 2,000 ปีแต่อันนี้คือ before Christ ก็คือ before Christ อะ ระวังนะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลียงผาน่ะ บอยอย่าเหยียบนะเหม็นไต แพะภูเขานี่แหละมั้งสงสัยเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย 3,000 ปีแล้วอะผาแต้มเลยอะ ภาพเขียนบนหินนี่พามาดูภาพเขียนบนหิน เป็นรูปแกะสลักต่างๆอายุประมาณ 3,000 ปีแล้วนะบอกเลยสวยมากไม่เหมือนใครเราไม่ได้คาดคิดเลยนะว่าแบบว่าเราจะมาเจอแบบภาพวาดสมัยโบราณขนาดนี้บอกตรงอันนี้ใหม่หน่อยก็คือเขาก็วาดมาเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าอันนั้นที่เราเห็นนะก็คือเก่าที่สุดละ
อ๋อรูปเหรอครับ
รูปใช่รูปแกะสลักเอ้านี่ยังไม่รู้อีกเหรอนี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเราดูอะไรอยู่
บน
อันนี้ก็คือกวางนะรูปปั้นนี้ 2,700 ปีมาแล้วก็คือ700 ปีก่อนคริสตกาลเก่าแก่มากๆอ่ะ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือชนเผ่าที่อยู่แถวนี้เนี่ยก็แบบจะนับถือสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งใจที่จะวาดให้มันสวยงาม คนก็เริ่มมาเยอะละไกด์เราดีมากเลยพาไปไหนก็พาไปก่อนตลอดเลยคนก็ไม่เยอะพอเราจะกลับคนเริ่มเยอะทุกทีเลย อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เป็นหินแกะสลักอายุประมาณ 3,000 ปีถึง 2,700 ปีเลยทีเดียวถ้ามาที่เคอร์กิสถานก็อย่าลืมแวะมาชมเพราะมันอยู่ติดกับทะเลสาบอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงสักเท่าไหร่นัก โอเคครับวันนี้เราทานอาหารเย็นที่ร้านซัมบูซ่า ร้านดีอยู่นะนี่เมืองอะไรเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
ชนพลนะ
ชน
ชนพลอาตา
พลอาตา นี่มีร้านนั่งข้างนอกด้วยเนี่ย นั่งกับ
แบบดั้งเดิมเนาะนั่ง
อะไรนะนั่งแบบพื้น โอ้โหร้านใหญ่อยู่นะ อุ้ยดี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  ดีโอ้โห อุ้ย ดีมากเลยอะ
นมม้า
โอเคตอนนี้มาร้านนี้ก็มีซาลาเปาอีกแล้วนะครับ
แป้งบางกรอบ
เนี่ยเอาไว้เขากินบ้างเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ อร่อย โอ้น่ากินนะน่ากินเฮ้ยร้านอะไรเนี่ยซัมบูค่านี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
บูซ่า
ซัมบูซ่าใช่เพราะว่าดูจานอะไรสวยอยู่นะ
อันนี้เรา
นี่มัน chicken curry ป่ะ นี่มันรูปวัวเหมือนที่ไปกินที่นครพนมเลยนี่บอย
อืม
เหมือนกันเดี้ยเลยอ่ะ
ใช่กระทะร้อน
นี่มันกระทะร้อนไงนี่เรามาถึงนครพนมแล้วเหรอ
วัวกระทะร้อน
ตะกี้ก็นั่งชมวิวสวยๆนะจากทะเลสาบอิสคุลเป็นทะเลสาบอะไรนะที่ลึกอันดับ7เหรอ
เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ลึกเป็นอันดับ7ของโลก
น้ำเค็มนี่เค็มน้อยคือ 0.6% แต่ว่าทะเลจริงๆเนี่ยประมาณ 3.5% ความเค็มของทะเลสาบที่เราผ่านมาตะกี้นี่ก็คือมันมาจากแร่ธาตุที่อยู่ในพวกหุบเขาต่างๆแถวนี้ แต่ประเด็นก็คือทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยน้ำลดลงทุกปีปีละประมาณ5เซนต่อไปเขาคิดว่าความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไม่มีทางออกไปไหนเลยที่นี่ทะเลสาบที่นี่เนี่ยอยู่เหนือจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 1,000 เมตรก็เรียกว่าเป็นทะเลสาบที่สวยงามแต่ก่อนเนี่ยสมัยสหภาพโซเวียตเนี่ยเขาก็ชอบมาพักตากอากาศกันที่นี่ ตอนนี้เรามาถึงพิพิธภัณฑ์นักสำรวจชาวรัสเซียนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราก็ดูกันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เมืองคาราโคล เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองกลางหุบเขาเลยหุบเขาที่เราเห็นเนี่ยก็คือหุบเขาไม่ใช่หุบเขาเทือกเขาที่เราเห็นเนี่ยก็คือเทือกเขาเทียนซาน ที่ห้อมล้อมเมืองไว้ อันนี้พิพิธภัณฑ์ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของนักสำรวจชาวรัสเซียก็สมัยนั้นสหภาพโซเวียตเนี่ยส่งคนมาเพื่อสำรวจเพื่อการทำแผนที่ก็ศึกษาภูมิศาสตร์หรือว่า geography นั่นเองทีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้ฝั่งนู้นสุดก็จะเป็นเกาหลีเนาะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น ทีนี้เนี่ยเส้นทางไอ้จุดสีเขียวสีแดงสี ดำเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่เขาสำรวจนะตอนนั้น ทีนี้เนี่ยจริงๆเขาต้องการที่จะไปเมืองลาซา นี่เมืองลาซาอยู่นี่ แต่ตอนนั้นเนี่ยใครจะเข้าเมืองลาซาได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธเท่านั้น ศาสนาอื่นเนี่ยจะเข้าไม่ได้ ก็คือเขาก็ไม่ให้เข้า เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางพยายามที่จะเข้าเมืองลาซานู่นนี่นั่น ตอนทริปหลังสุดหรือว่าการเดินทางครั้งหลังสุดของเขาเนี่ยก็เริ่มจากเมืองบิชเคกก็คือเมืองหลวงของเคอร์กิสถานในปัจจุบันนี้เสร็จแล้วเขาก็เดินผ่า พักอยู่ที่เมืองคาราคาวก็คือที่เราอยู่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์อยู่ที่นี่เนี่ยคือเขาชอบที่นี่มากพักอยู่เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งก็ช่วงปี 1888 เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะเดินทางไปถึงเมืองลาซาให้ได้ แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นติดเชื้อโรคโดยการบริโภคน้ำที่ไม่สะอาดที่นี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยได้เสียชีวิตที่เมืองคาราคาวเมืองนี้ ทีนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงการสำรวจภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยก็เลยมีการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้กับเขา เราก็จะเห็นว่ามันมีภาพต่างๆเนี่ยเต็มเลย ซึ่งก็จะเป็นภาพที่เขาได้เดินทางไปตามเมืองต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นจุดต่างๆเนี่ยแสดงปีที่เขาเดินทางสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเขาเสียชีวิตเมื่อปี 1888 1883 ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นหลุมฝังศพของเขาเนาะก็คือนักสำรวจชาวรัสเซีย คืออย่างที่บอกไปนะ คือคำขอสุดท้ายของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะถูกฝังใกล้กับทะเลสาบ และถามว่าจริงๆตอนนี้คือมันอยู่ห่างประมาณ500 เมตรละ แต่ก่อนนะมันอยู่ตรงนี้เลยทะเลสาบอะ นี่ไง 1888 เห็นไหม ก็ตะกี้ก็ไล่ฟังถูกต้องอยู่ 1839 ถึง 1888 โอเค เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิวทิวทัศน์ทะเลสาบที่บอกกันนะ ทะเลสาบอิซึกุล มันก็ไม่ไกลมากนะบอย คือมันก็อยู่ตรงเชิงเขานี้ไง ข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาถึงบนนี้ แต่ว่าหมายถึงว่ามันมาถึงประชิดตรงเนินเนี้ย อันนี้นะ ตอนนี้น้ำมันก็ไปไกลพอสมควรละ หายไปประมาณ 500 เมตรแล้ว อุ้ยต่อไปมันก็หายไปเรื่อยๆสิเนี่ย แย่ละ ตอนนี้เรากำลังมาทานข้าวที่ บ้านของ ชนพื้นเมือง
รายการเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองแท้ๆเลยนะคะของเมืองนี้นะคะ
ยาวสั้น
อาหารอะไรมาให้ไปชิมด้วยนะคะ
อ๋อ
คืออากาศที่นี่ค่อนข้าง
โอ้
หนาวเลย
ตายแล้ว
หนาวอ่ะให้อุณหภูมิร่างกายมันสู้กับอากาศ
ล่ะค่ะ
อืม
มันเหมือนใช่จากแบบ
ใช่
จริงไหม
รสชาติจืดๆนิดนึงเนาะ
เออ
ใช่จะอร่อยกลายกินไม่ได้เลย เปลี่ยน
ใช่เหรอ
แล้วก็มีทำถนนด้วย
เขาทำถนนมาเขาทำถนนเราก็เด้งนั่งเด้งกันมาตลอด
ใช่ใช่ค่ะแบบเหมือนเล่นรถไฟเหาะดรีมเวิลด์เนาะแบบวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยหลับไม่ลงเลยค่ะแบบ จะหลับทีไรแบบ <laughs> ต้องตื่น เด้ง
หมูเด้งมา
พร้อมชุดพร้อม
แต่คนไม่พร้อมเลย ชุดพร้อมพร้อมแต่คนไม่ค่อยพร้อมเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปชมวิว360องศา โอ้โห เดินวันก่อนน่ะยังไม่หายปวดขาเลยวันนี้มาปวดขาอีกแล้วครับท่าน เส้นทางหฤโหด อ๋อมีแพะภูเขาด้วยมีดองกี้ด้วย ด้านหน้าเราก็เป็นไกด์นะครับ ไกด์กำลังนำทางอยู่อากาศก็หนาว แดดก็ร้อน เทือกเขาพวกเนี้ยเวลาดูจากด้านบนน่ะตอนที่เรานั่งเครื่องมาน่ะมันสวยมากมันมีสีด้วย เดี๋ยวเราขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาใหม่หลังจากเดินขึ้นไปละ ผ่านไปประมาณ15นาทีเราก็เดินมาถึงจุดยอดเขาแล้วโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวไม่กล้าขึ้นไปนั้นโอ้โห สวยอยู่นะแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ ก็มีเรื่องที่เขาว่าก็เป็นนิยายแล้วกันเนาะก็คือว่าหินเนี่ยคือหินก็เรียกว่าหินเจ็ดกระทิงคือนับยังไงให้ได้7อันนี้ก็คือไปนับเอาเองแต่ว่ามันก็มี story แต่ก่อนเนี่ยจะมีหัวหน้าของสองชนเผ่าเนี่ยสู้รบกันทีนี้หัวหน้าของชนเผ่าแรกเนี่ยปรากฏว่าตกหลุมรักเมียของชาวบ้านก็คือเมียของชนเผ่าที่2ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ได้เธอมาก็คือมีการลักตัวมาลักตัวเมียของชนเผ่าที่2มาทีนี้เนี่ยหลังจากลักตัวภรรยาของชนเผ่าที่2แล้วเนี่ยหัวหน้าชนเผ่าที่2เนี่ยก็โมโหมากทีนี้ก็เลยประกาศสงครามกันทีนี้แต่จะทำยังไงล่ะในเมื่อครั้นที่จะคืนภรรยาให้คืนเมียของชนเผ่าที่2ให้เนี่ยก็จะเป็นการเสียหน้าแล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือไม่เคารพอีกต่อไปละก็คือพูดง่ายๆขี้ขลาดนั่นเองล่ะทีนี้ก็ไม่คืนจะทำยังไงก็คือฟันคอเลยฟันคอของเมียที่ลักตัวมาเนี่ยและหลังจากนั้นเลือดที่อยู่บนคอของเขาเนี่ยก็แบบกระจายไปกระจายไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหินเจ็ดกระทิงอยู่ที่นี่อันนี้ก็เป็น story คือเป็นนิยายนั่นแหละอย่าเรียกว่าเป็น story เลยเพราะมันคงจะไม่ใช่เรื่องจริง <laughs>